โอเค คลิปนี้ตามโจหัวเลยนะครับ ว่าคุณให้ราคา กล้องติดรถเนี่ยที่บันทึกตอนจอดให้คุณให้รถคุณได้ในกี่บาทนะครับ คือหลายๆคนเนี่ยช่วงนี้มีคำถามเยอะมากเพราะเป็นช่วงปลายปีนะครับ แล้วผมขออนุญาตใช้ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แนะนำสั้นๆนะครับ อาจจะสั้นควรจะสั้นนะ คืออย่างนี้ครับ กล้องติดรถเนี่ยโดยทั่วๆไปมันมีอยู่หลายแบบนะครับ อย่างตัวเนี้ย 70 ไมล์ใช่ไหม Groovy นะครับ Groovy เหมือนกัน กล้องเกาหลี 70 ไมล์เหมือนกัน ผมลองติดกล้องเนี่ยมาหลายแบบมากในรถยนต์นะครับ แล้วบางตัวเป็นกล้องหน้าอย่างเดียว บางตัวเป็นกล้องหน้าหลังถูกปะทีนี้เนี่ยมีหลายคนถามผมว่าอยากจะให้กล้องเนี่ยบันทึกตอนจอดรถได้ มันเป็นคำถามที่สำคัญมากๆนะทุกคน ผมจะบอกว่ากล้องทุกตัวไม่ได้แปลว่าจะบันทึกตอนจอดรถได้ดี ฟังนะ กล้องทุกตัวไม่ได้แปลว่าจะบันทึกตอนจอดได้ดี อย่างตัว A800 เนี่ยที่ตอนนี้ทุกคนถามกันมากมายนะครับ วันนี้เนี่ยคิวหน้าร้านเต็มนะ หลายๆคนบอกว่าอยากจะมีติดกล้องที่มันข้างหน้า 4K แล้วอยากให้บันทึกตอนจอด ผมถามอย่างพี่ H1 คันนี้ตอนแรกจะติด A800 ผมบอกว่าพี่ A800 พี่ดูนะ หน้าตามนเป็นอย่างนี้ แล้วมันเป็นแบตเตอรี่ พี่ต้องเอาไอ้กล้องตัวนี้มาต่อสายเพื่อต่อตรงกับกล่องฟิวส์ของผมใช้ Honda ใช่ไหมก็จะต่อกล่องฟิวส์ข้างล่าง เวลาที่พี่ต่อไปแล้ว กล้องทุกตัวในที่นี้เนี่ยไม่สามารถบันทึกตอนจอดได้หมดเลยนะที่คุณเห็นในรถของผมเนี่ยบันทึกตอนจอดไม่ได้สักตัวเลยนะครับอย่าง A800 เนี่ยต่อตรงไปแล้วก็บันทึกตอนจอดไม่ได้ ยกเว้น ต้องมีแรงกระแทกมากๆ แรงกระแทกแบบไหน เช่น มีคนอยากจะทำอะไรรถคุณใช่ปะ แล้วก็ชนรถคุณแรงๆ let's say ชนแบบแรงมากๆปึ้งแบบนี้แรงๆโอเคปะ กล้องบางประเภทที่มันใช้แบตเตอรี่หรือต่อตรงเนี่ยคือมันต้องรับแรงกระแทกเนี่ยให้ได้มากพอแรงกระแทกหมายถึงว่าถ้าโดนชน สมมุติคุณโดนชนตรงเนี้ยแล้วแรงสะเทือนเนี่ยมันไปไกลไม่ถึงไอ้กล้องข้างในที่มันรับรู้เนี่ยกล้องแม่งก็ไม่เปิด เข้าใจปะบางคนเข้าใจไปว่ากล้องที่มีแบตเตอรี่โดนชนปุ๊บเปิดเข้าใจนิดหนึ่งว่าเวลาโดนชน ถ้ามันไม่แรงมันไม่เปิด A800 อย่างเงี้ยต่อตรงก็จริงนะครับแต่มันไม่ได้กินไฟตอนจอดใช่ปะถ้าโดนชนแบบเมื่อกี้ผมไปทุบบางคนเคยเห็นคลิปที่แบบขย่มรถ ทำไมกล้องไม่เปิดวะพี่เพราะว่าต่อให้คุณขย่มรถอะแต่แรง G sensor ที่กล้องตัวนี้มันจับอะมันจับได้ไม่พอแม่งไม่เปิดถามว่าแล้วอย่างเงี้ย ซื้อกล้องราคา 4,000 บวกสายต่อตรงอีกประมาณ700ถามว่ามันทำให้ชีวิตคุณปลอดภัยขึ้นไหมตอนจอดรถ แม่งไม่ปลอดภัยพูดตรงๆไม่ปลอดภัยนี่ผมให้ดูอะไรล่าสุด ผมเพิ่งไปเซ็นทรัลเวิลด์มาวันสองวันที่แล้ว แล้วผมก็ไปจอดรถมา แล้วก็ข้างๆผมเนี่ยเป็นรอยผมจำไม่ได้ว่ารอยมันอยู่ไหนมันเป็นรอยแก้มบุ๋มอะ มันเป็นรอยยุบเข้าไป นะเพราะว่ามีรถไอ้ข้างๆเลยน่าจะเมื่อวันสองวันเนี่ยเปิดประตูนะอาจจะเป็นเด็กเปิดประตูมาแม่งฟาดประตูแม่งเข้ามาอย่างนี้ปึ้ง ปรากฏกล้องในรถแม่งไม่เปิดสักตัว เพราะอะไรทั้งที่แม่งยุบด้วยเพราะว่าเวลาที่แม่งชนข้างๆอ่ะ กล้องแม่งไม่บันทึก เข้าใจปะ โดนชนแม่งจากตรงนี้รอยแม่งยุบเข้าไปที่ตัวถังแต่แม่งไม่แรงพอที่จะทำให้กล้องแม่งรู้สึกตัวกล้องแม่งไม่เปิดถามว่าแล้วแบบนี้มันปลอดภัยปะก็ไม่ได้ปลอดภัย 100% โอเคปะแล้วก็อีกเรื่องนึงเวลาที่เราติดกล้องเนี่ย นะครับติดกล้องหลังสมมติติดกล้องหลังขึ้นมาฟึบ กล้องหลังแม่งมีหลายตัวมากอ่ะ A800 นี่คือกล้องหลังของ A800 อ่ะ A800 กล้องหลังเนาะ บางคนบอกว่าพี่ถ้าผมโดนชนท้ายอ่ะ แล้วกล้องมันจะเปิดไหม ประเด็นคืออย่างนี้ กล้องทุกตัวที่แม่งเป็นแบตเตอรี่นะครับถ้าคุณโดนชนข้างหลัง ไอตัวจับแรงเซ็นเซอร์ที่จะทำให้กล้องบันทึกหรือไม่บันทึกมันไม่ได้อยู่ที่นี่นะเว้ย มันอยู่ข้างหน้านู่น มันอยู่ข้างหน้านู่นเข้าใจป่ะแปลว่าอะไรถ้าสมมติว่าคุณจอดข้างทางอยู่เฉยๆสมมติจอดกินส้มตำ มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง แล้วแม่งหันออกไปกำลังเมารถแม่งไปชนข้างหลังตึ้งชนเสร็จปุ๊บ แรงไม่พอถึงข้างหน้าไม่เปิดทั้งระบบถามว่าปลอดภัยไหม ก็ไม่ได้ปลอดภัยนะเว้ยทีนี้เนี่ยประเด็นแม่งอยู่ที่ว่าอย่างพี่คนนี้ตอนแรกเขาอาจจะ ดูคลิปผ่านๆเหมือนทุกคนแล้วก็แบบก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าถ้าผมเป็น H1 นี่ H1 ป้ายแดงเพิ่งมาเลยนะครับ แล้วผมติด A800 เนี่ยมันจะช่วยผมได้ดีแค่ไหนตอนที่ผมจอดรถผมบอกพี่ผมติดแจ๊สนะเว้ยคันแม่งสั้นแค่นี้ คันแม่งโคตรสั้นเลย โดนชนตูด ไอ้ห่ากล้องข้างหน้ากูยังไม่เปิดเลย กล้องข้างหน้าแม่งไม่เปิดบอกติดหน้าหลังบันทึกตลอดเวลา24ชั่วโมงเลยพี่มันบันทึก24ชั่วโมงไม่ได้เวลาอ่านโฆษณาต้องอ่านดูดีๆว่ามันบันทึกแบบไหนมัน standby 24ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดชนแล้วมันไม่ได้แรงพอไปถึงข้างหน้ากล้องแม่งไม่เปิด โอเคปะนี่คือเรื่องแรกที่ทุกคนเข้าใจผิดกันมากเวลาที่เราอ่านโฆษณาบอกบันทึก24ชั่วโมง ดอกจันนิดหนึ่ง24ชั่วโมงแบบไหน24ชั่วโมงแบบบันทึกต่อเนื่องตลอดเวลาหรือ standby 24ชั่วโมงเพื่อให้แม่งชนแล้วถ้ารับแรงกระแทกค่อยเปิด นี่เป็นข้อที่แม่งเข้าใจผิดกันเยอะมากนะครับอันเนี้ยผมอยากให้เข้าใจกันฉะนั้นหลายๆคนบอกว่าพี่ A800 เนี่ยที่พี่เพิ่งโพสต์เมื่อวานเนี่ยหน้าหลังของหมดหรือยังบอกเลยตอนนี้ของหมดแล้ว ของหมดแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าถามว่ามันเป็นกล้องที่ดีที่สุดในโลกสำหรับตอนที่จอดไหมไม่กูติดมากูยังโดนชนแล้วกูยังหาคนจับไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> เอาพูดตรงๆนะครับแล้วกล้องที่ดีสำหรับตอนจอดมันคืออะไรอ่ะผมให้ดูกล้องที่ดีสำหรับตอนจอดคืออะไร มีคนบอกว่าทำไมมาหน้าร้านผมไม่เชียร์70ไมล์ ผมแนะนำอย่างนี้ คืออย่างนี้ครับ70ไมล์เนี่ยมันเป็นกล้องที่ทำไมคนนิยมรู้ป่ะ ราคามันถูก ราคามันถูกแล้วมันจับต้องง่ายแล้วมันเป็นตระกูลเสี่ยวมี่อ้าวแล้วทำไม บางคนต้องยอมจ่ายพวกนี้ iRoad นี่จริงๆเขามาดู A800 นะแต่มาจบที่กล้องเกาหลีถามว่าทำไมต้องติดกล้องเกาหลีนี่กล้องเกาหลีราคาประมาณ 7,000 ถามว่าเอ้า จริงๆเขารู้อยู่แล้วนะว่าตัวนี้มันไม่ได้ชัดเท่า A800 เลยทำไมถึงติดผมคุยกับพี่เขา5นาทีจบเลยพี่เขาบอกเอาตัวนี้แล้วกัน เพราะอะไร เพราะว่าไอ้เรื่องโหมดจอดรถนี่แหละทุกคน กล้องเกาหลีเนี่ยโดยทั่วๆไปบอกก่อนว่ามันไม่ได้บันทึกได้ชัดกว่ากล้องเสี่ยวมี่ กล้องแบบกล้องจีนธรรมดาแต่ราคาแพง1แพงเพราะ ประกันมันนานอย่างยี่ห้อนี้ประกัน3ปี โอเคตั้งแต่ขายมายังไม่ได้เคลมนะอย่างที่2สายที่มันเอามาให้เราเนี่ย สายที่เอามาให้เราตอนนี้ มันเป็นสายแบบต่อตรงแบบนี้ไปเลยนะครับแล้วการต่อตรงแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเหมือน70ไมล์นะคือต่อตรงเสร็จปุ๊บ บันทึกตอนจอดบันทึกตอนจอดแบบว่าเป็น motion detect คำว่า motion detect หมายความว่ากล้องมันกินไฟนะครับแล้วสมมุติว่า H1 คันนี้จอดอยู่ ผมเดินผ่านมาแบบนี้กล้องบันทึกแล้วครับ กล้องบันทึกจังหวะที่ผมเดินผ่านมาแล้วอ่ะ นะครับข้างหน้าผ่านมาสมมุติผมเดินไปด้านหลังรถแล้วผมเดินผ่านด้านหลังรถกล้องหลังบันทึกแล้วครับโดยที่ไม่ต้องรอผมชนเข้าใจคำว่าไม่ต้องรอชนปะ มันเป็นการบันทึกแบบที่คุณไม่ต้องรอ เนี่ยผมเดินผ่านด้านหลังกล้องแม่งบันทึกข้างหลัง เดี๋ยวเรากำลังจะติดนะครับเดินสายมาที่ H1 คันนี้ เพราะฉะนั้นถามว่ามันดีกว่าหรือเปล่า อันนี้ผมตอบไม่ได้แต่ประเด็นคือที่ผมถามว่าเราให้ราคากับ อุปกรณ์ที่เราติดตั้งในรถยนต์แล้วบันทึกให้เราตอนจอดเนี่ยกี่บาท คำถามนี้คืออะไรคำถามนี้คือว่าถ้าสมมุติว่าคุณคาดหวังเยอะว่าอย่างเงี้ยมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไปอย่างงู้นสมมติมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไปอย่างงู้นแล้วคุณอยากให้มันบันทึกเลยจังหวะที่มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไป อย่างนั้นน่ะคุณต้องติดกล้องลักษณะนี้คือ stand by ทนความร้อนสูงแล้วก็ทำงานได้แค่วิ่งผ่านชนไม่ชนไม่รู้แต่บันทึกเลยแต่สมมุติว่าคุณมีความคาดหวังสูง แต่งบประมาณแม่งจำกัดคุณก็จะเดินไปที่นี่ เดินไปที่รถของผม แล้วก็บอกว่าผมอยากได้ A800 พี่ ทีนี้ A800 นี้ผมบอกมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไปวิ่งผ่านไปเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคันไม่บันทึกให้คุณเลยสักคัน มันจะบันทึกให้คุณต่อเมื่อ มีคนหมั่นไส้คุณจัดๆเลยแล้วเดินมาแล้วก็ถีบแม่งรถของคุณแรงๆอาจจะถีบรถของคุณอาจจะทุบรถของคุณอาจจะทุบกระจกของคุณซึ่งมันแรงพอที่จะทำให้ กล้องมันจับได้แน่นอนถูกปะ แปลว่าถ้าชนอย่างเงี้ยแล้วเปิดได้ อันเนี้ยได้เลยแล้วคุณก็จำกัดงบได้ต่ำมากๆบอกอยากได้กล้อง 4K ราคาไม่เกิน 4,000 บันทึกตอนจอดด้วยราคาโคตรต่ำเลยแต่ว่าถ้าเกิดคุณเน้นตอนจอดแม่งไม่ตอบโจทย์เลยผมพูดตรงๆคือการที่บันทึกชนแล้วให้มันเปิดเนี่ยมันคือ คุณต้องเข้าใจนิดนึงนะ1คุณต้องต่อไฟตรงถูกปะคุณต้องต่อไฟตรงอย่างที่2ไอการที่กล้องเนี่ยมันจับแรงสะเทือนได้ไม่ได้แปลว่าคุณไปตบมัน ปั้งตบปุ๊บมันเปิดมาบันทึกปั๊บนะเปล่ามันเหมือนมือถือของคุณอะเวลาที่มือถือของคุณใช่ปะ คุณจะกดเปิดเครื่องเวลาปิดเครื่องไปแล้วกดเปิดเครื่องมันมีเวลาบูตไหมมีเวลาบูตอ่ะสมมติว่าคุณลุงคนนี้วิ่งผ่านมา ว้าบสมมติคุณลุงคนนี้อ่ะหรือคนนี้วิ่งผ่านมาชนรถของผมไป ชนแม่งเต็มๆหนึ่งทีปึ้ง กว่ากล้องผมจะเปิดขึ้นมา มันจะกินเวลาประมาณ 2-3 วินาที 2-3 วินาทีอ่ะสมมติพี่เคอรี่คนนี้วิ่งผ่านไป 2-3 วินาทีถ้าโดนมอไซค์เฉี่ยวถามว่ากว่ากล้องจะเปิดขึ้นมาคุณจะเห็นใคร มองในสภาพความเป็นจริงเลยถ้าเราเป็นคนไปชนรถคนอื่นที่จอดอยู่เนี่ย แล้วรถบอกว่ามันมีโหมดจอดรถนะแต่ชนปุ๊บแม่งมีรอยยุบแล้วคุณจะยืนรอแล้วโบกมือให้หน้ากล้องไหม hello ฉันเป็นคนคุยเป็นคนแบบชนคุณเองมันจะมีความเป็นไปได้เหรอที่คนเรามันจะเป็นคนดีขนาดนั้นมันไม่มีหรอกคุณนั่นมันมโนแล้วโลกสวยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากติดแบบ A800 แบบที่ผมติดแบบนู้นหรือไอ้กองทั้งหมดที่ผมติดอยู่หน้ารถตอนที่ผมเปิดคลิป ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดคุณต้องการความมั่นใจมากกว่าผมไม่ได้เชียร์ขายของคนเก่งนะแต่ผมจะบอกว่า มันมีเหตุมันเป็นเหตุเป็นผลกันนะพวกกล้องเกาหลีมันทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีกว่ากล้องจีนเพราะอะไรเพราะว่ากล้อง มันไม่มีแบตเตอรี่ในตัว พอมันไม่มีแบตเตอรี่ในตัวมันออกแบบมาเพื่อดึงไฟจากรถยนต์พอดึงไฟจากรถยนต์ที่กล่องฟิวส์เสร็จปุ๊บตัวมันเองเป็น capacitor แล้วมันทนความร้อนเว้ยคือคุณจะไปจอดตากแดดจะไปจอดอีท่าไหนยังไงก็ได้กล้องมันไม่ค้างแบตมันไม่บวม ประเด็นคือ ไม่ได้ต้องการที่แบบจะขายของแพงแต่ผมถามพี่เขาว่าพี่ต้องการที่จะบันทึกให้มัน safety เป็นหลักใช่ป่ะรถพี่แม่งช่วงโคตรยาวเลย H1 รถแม่งยาวมาก เอาเป็นว่าถ้าคนชนตูดพี่จนบุบอ่ะจนบุบบี้อ่ะแรงกระเทือนแม่งไม่ถึงข้างหน้ารถพี่แน่นอน ถามว่ากล้องพี่จะเปิดมาบันทึกตอนที่พี่จอดเหรอ แล้วรถพี่คันหนึ่งกี่ล้าน ผมถามหน่อย เมื่อเช้ามีคนหนึ่งเหมือนกันโทรมาบอกว่าน้องน้องน้องอยากติดอะ A800 กับ Benz E350 ถามว่า E350 เนี่ยพอผมบอกว่าพี่ถ้าพี่อยากจะติด E350 นะแล้วพี่อยากจะต่อให้ตัว A800 เนี่ยมันทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงถ้าเป็นพวกรถยุโรปอ่ะพี่ต้องต่อกับกล่องฟิวส์นะแล้วกล่องฟิวส์กับพวกรถเบนซ์เนี่ย BM อยู่ด้านหลังรถมันไม่เหมือนตรงนี้อย่างฮุนไดเนี่ยอยู่ข้างใต้พวงมาลัยใช่ปะแต่เบนซ์ถ้าคุณเคยเห็นไลฟ์เก่าๆมันจะแบบเปิดฝากระโปรงท้ายแล้วกล่องฟิวส์จะอยู่ประมาณข้างหลังพออยู่ข้างหลังปุ๊บ ศูนย์รถยุโรปแทบทุกศูนย์เลยบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไปต่อกับกล่องฟิวส์อ่ะตัดประกันผมก็บอกพี่เขาว่าพี่ผมต่อให้พี่ได้นะแต่พี่จะเสี่ยงกับเรื่องการตัดประกันเปล่ารถยุโรปถ้าพี่ไม่อยากจะเสี่ยงกับเรื่องการตัดประกัน พี่ลองดูไอ้ยี่ห้อ iRoad ก็ได้เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ OBD อยู่ถามว่า OBD เขาก็ถามว่าแล้ว OBD คืออะไรมอง OBD คือมันเป็นไอช่องที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูที่เสียบกับใต้คอพวงมาลัยอ่ะ แล้วพอเสียบเสร็จปุ๊บมันเหมือนเสียบปลั๊กแล้วก็เท่าที่ผมคุยกับลูกค้าลูกค้าโทรดีลกับศูนย์นะ ส่วนใหญ่ศูนย์รับได้ถ้าต่อ OBD เขาก็บอกว่าโห ไม่อยากต่อเลยอ่ะ OBD จะต่อกล่องฟิวส์ก็น้องแน่ใจได้ไงว่ามันหมดประกันผมบอกพี่ลูกค้าผมมาทุกวันวันหนึ่งมีป้ายแดง หลายคันมีรถมามากมากมากหน้าหลายตาผมให้ลูกค้าอยากจะ make sure โทรไปถามศูนย์เลย 80% ของศูนย์บอกว่าตัดประกันถ้าเป็นรถยุโรปแล้วเขาบอกว่าโห ไม่เอาดีกว่าไม่อยากต่อเลยผมบอกพี่มีวิธีหนึ่งที่พี่จะต่อได้ สำหรับรถยุโรปนะพี่เลือกกล้องประมาณอย่างนั้นนะราคาสูงนิดนึงแล้วพี่ซื้ออุปกรณ์ OBD ไปต่อสักตัว เดี๋ยวผมหยิบ OBD ให้ดู ผมบอกว่าซื้อ OBD ไปต่อพี่ที่สำคัญคือง่ายๆเลยอย่างน้อยๆรถพี่ไม่หมดประกันแน่นอน พี่เขาบอกผมว่าอะไรรู้ป่ะ น้อง แพงอ่ะ น้องกล้องแม่งแพงมากเลย กล้องมันแพงกล้องเกาหลีแม่งแพง A800 ราคา 4,000 กล้องเกาหลีสตาร์ทอย่างตัวนี้สตาร์ทอยู่ที่ 7,000 แต่ติดตั้งฟรีนะเป็นกล้องเกาหลี 7,000 แพงมากเลยผมถามพี่ว่าพี่ รถพี่กี่ล้านอะ ผมไม่ได้หยาบคายนะผมว่าพี่เบนซ์ BM คันหนึ่งกี่ล้าน แล้วพี่ให้ความปลอดภัยกับรถพี่อะกี่บาท ผมบอกมันไม่ได้ขี้ฝุ่นเลยนะเว้ย ถ้าพี่บอกว่าอยากจะได้ความปลอดภัยแบบ 100% จะเป็นเหมือนเนี่ยไอตัวอย่างที่ผมติด A800 ปลอดภัย 100% ไหม แม่งไม่ 100% ผมเดินมาเนี่ยอยากให้กล้องเปิดใช่ป่ะผมต้องเอาเท้ามานั่งยันยันแรงๆอ่ะก่อนกล้องจะเปิดอ่ะคือมันจะมีคนจงใจเยอะแค่ไหนวะที่จะทำให้กล้องเปิดอาจจะไม่มีถูกป่ะ มันต้องจงใจขนาดนั้นกล้องคุณถึงเปิดนะแต่ของเกาหลีอ่ะเดินมาแม่งแค่ทำท่าแบบหงุดหงิดใส่กล้องอ่ะไม่ต้องหงุดหงิดหรอกแค่เดินมาเข้าในหน้าเลนส์กล้องมันก็บันทึกให้คุณแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะได้ตัวที่มันเสถียรกว่า ยอมลงทุนนิดนึงไหม ยอมลงทุนนิดนึงเดี๋ยวก็จะมาแบบพี่มีตัวที่ถูกไหมถูกก็มีแต่มันตรงกับการใช้งานของคุณปะวะ อันเนี้ยอย่างที่ผมทิ้งคำถามไว้ให้นะสำหรับหลายๆคนที่กำลังจะติดกล้องถ้าติดกล้องแค่บันทึกในรถอย่างเดียวผมไม่ปฏิเสธเลยกล้อง 4K A800 อะไรดีนะครับ70 ไมล์ดีแต่ถ้าเกิดอยากจะบันทึกตอนจอดอะ มันดีพอยัง มันดีพอยังอันนี้น่าจะได้คำตอบน่าจะได้คำตอบทำไมคนยอมติดแพง ผมถามทำไมคนยอมติดแพงเพราะเขาตอบตัวเองได้ว่าตอนที่จอดรถอ่ะเขาให้ค่ากับกล้องตอนที่จอดรถกี่บาท ทำไมคนยอมติด 20,000 เขารู้ว่าถ้าเกิดโดนชนตอนที่จอดแล้วจับใครผิดขึ้นมาไม่ได้อะค่าประกันมันจะแพงถูกป่ะเขารู้ว่าถ้ากล้องตัวหนึ่งติด A800 ไปสมมติติดเป็นกล้องแบตเตอรี่ไปใช้งานได้ปีหนึ่งพังหาแบตเตอรี่ไม่ได้สมมตินะหาอะไรเปลี่ยนไม่ได้มันแพงกว่าการติดกล้องเกาหลีที่ประกัน3ปี แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้มองไกลขนาดนั้นผมรู้ โอเค อันนี้ เป็นกล้องที่ว่าทุกอย่างที่มันติดได้แอนขอดูตัว OBD หน่อยหยิบ OBD ให้ดูตัวหนึ่ง หยิบ OBD ให้ดูตัวหนึ่ง ตัวข้างในมันนี่กล่องเปล่าปะนี่คือเป็นตัวแบบที่เรียกว่า OBD อ่ะขออนุญาตนะพี่ อันนี้เนี่ยอย่างที่ว่าคือเราจะไม่ต่อฟิวก็ได้แต่ OBD มันหน้าตาเป็นแบบนี้คุณจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้แต่ประเด็นคือมันมี OBD ของจีนนะผมเห็น แต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ OBD ของจีนเนี่ย มันตัดไฟได้เสถียรเท่าเกาหลีหรือเปล่า อ่ะผมหยิบให้ดูนี่คือ OBD ของกล้องเกาหลีแล้วเอาไปใช้กับกล้องจีนไม่ได้ น่าเสียใจจริงๆไม่งั้นกล้องจีนคงขายดีกว่านี้ นะครับ ซูมไหมไม่ซูม แป๊บหนึ่ง OBD คือตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน แสงไม่ดี OBD คือตัวนี้ หัวเป็นแบบนี้แจ็คตัวนี้มีอยู่ในรถทุกรุ่น มีอยู่ในรถทุกรุ่น แล้วอย่างตัว H1 น่าจะอยู่ฝั่งนี้ น่าอยู่ฝั่งนี้เอาประตูล็อก ประตูล็อก อยู่ข้างใต้พวงมาลัย เงื้อแบบแหงนหน้าขึ้นไปใต้พวงมาลัย ก็เจอแล้ว เจอ OBD แล้ว
มันล็อกได้ไง
มันล็อกได้ไงพี่
ไม่รู้
เอ้า
แจก็ไม่
เป็นงั้นไป กุญแจอยู่นี่
ล็อกเองเปล่า
อ่ะ OBD อยู่ไหนนะพี่
ในช่อง
อยู่ในช่องอ่ะทุกคนดู ไหนๆก็มีโอกาสนี่ไง นี่คือ OBD เห็นนะอันนี้คือ OBD OBD เอาไว้ เสียบปลั๊กแบบเนี้ย เสียบเข้าไปปุ๊บจ่ายไฟได้เลยสมมุติเข้าศูนย์กลัวว่ามีประกันมีประเด็นเรื่องศูนย์คุณดึงตัวนี้ออกมาจบแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากจะต่อแบบนี้ผมถามเจ้าของรถแล้วนะ คุณอยากจะต่อแบบนี้ที่เป็นอุปกรณ์ที่มาแบบ Thinkware Blackview อาจจะให้มาเป็นแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณต้องเอาไอ้ตรงเนี้ยพันสายไฟหรือถ้าเกิดคุณจะไม่พันสายไฟคุณก็ต้องย้ำหัวฟิวส์ ย้ำหัวฟิวส์แบบนั้นอะ เนี่ยเห็นปะ ย้ำหัวฟิวส์แบบเนี้ยถ้าย้ำไป คุณก็เอาไอ้ปลั๊กหัวฟิวส์เนี่ย ไปเสียบ นะเช็คก่อนว่าจะเอาช่องไหนเสียบเข้าไป ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็อาจจะต้องนี่อย่างคนนี้เห็นปะ เห็นปลั๊กที่เสียบอยู่ปะเนี่ยอันนี้เขาไปเสียบมาจากอุปกรณ์ไหนก็ไม่รู้นะศูนย์น่าจะเสียบมาให้เขาอยู่แล้ว1อัน เห็นปะอันนั้นอะคือฟิวส์ tap นะครับซึ่งเดี๋ยวติดกล้อง เราก็จะเสียบลักษณะเดียวคล้ายๆกับศูนย์อ่ะอีก2อันเพื่อทำให้กล้องทำงานแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่อยากจะเสียบฟิวส์ไม่อยากจะยุ่งกับกล่องเลย ซื้อไอเนี่ยไป แล้วก็เสียบเข้าไปเลยจบทีเดียวอันนี้คือวิธีเล่นง่ายนะครับแล้ววิธีการที่ใช้ไออุปกรณ์ตัวนี้อย่างที่บอก Benz BM Mini Cooper Porsche นะครับ Lamborghini อย่างนี้โอเค อย่างนี้โอเคเท่าที่เคยติดไอที่ผมพูดมาผมติดไปหมดแล้วนะครับอ่ะลองดูเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะไม่พูดถึงความคมชัดของกล้องในไลฟ์นี้เลยแต่ผมหวังว่าในไลฟ์นี้น่าจะมี ผมว่าคุณน่าจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างทำไมคุณยอมติดกล้องแพง เพราะว่าเขาอยากจะให้แค่คนเดินผ่านรถเขาอะ แค่อยู่ตรงเนี้ย คนบันทึกละไม่ต้องมาชนกูเลย นะมันดีกว่าตรงที่อย่างที่บอกนะจะรอคนชนแล้วรอกล้องบูธเปิดขึ้นมาเหรอแล้วถ้ากล้องไม่เปิดอะ ติดกล้องมา 5,000 แต่โดนชนรถบุบ คุ้มไหม นะครับโอเค น่าจะได้ไอเดียนะครับแล้วก็ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับกล้องติดรถยนต์นะครับก็ยังไงก็ถามเข้ามาแล้วกันสำหรับช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่นะครับคิวหน้าร้านเราจะแน่นตลอดเวลาเลยถ้าใครสนใจก็รบกวนทักล่วงหน้านิดนึงนะครับอาจจะต้องแสดงความขอโทษนิดนึงด้วยที่ว่าแต่ละไลฟ์แต่ละอันเนี่ยมันแบบเราผมพูดจาแบบนี้แต่ว่าผมไม่อยากให้ ผมได้ตังค์คุณมาแล้วสุดท้ายพอคุณเจอเคสแล้วมันคุณรู้สึกแย่อย่างที่ผมเจอไม่งั้นผมจะติดกล้องในรถทำไมตั้ง 4-5 ตัวเพราะผมรู้อยู่แล้วว่ากล้องแต่ละตัวคุณสมบัติมันแค่ไหนลองดูดิ คุณสมบัติแค่ไหนสุดท้ายต่อให้ผมจะขายกล้องกี่ตัวลองดูกล้องตัวตรงกลางของผมผมติดอะไร ผมติดกล้องเกาหลี ทำไมคนขายติดกล้องเกาหลีอะ ก็กล้องตัวอื่นที่กูติดมามันก็ตามราคามันไม่ได้ safe ขนาดที่ว่า กูชนแล้วกล้องมันจะเปิดทุกตัวขนาดผมติดทุกตัวอย่างที่บอกเปิดมาโดนชนข้างๆแก้มเป็นรอยอะ แม่งยังไม่เปิดเลยเนี่ยแต่ละตัวนี่แบตเตอรี่ capacitor ต่อตรงแบตเตอรี่ไม่มีตัวไหนเปิดเลยสักตัวแล้วจะบอกว่าพี่มี Parking Mode บันทึกได้24 ชั่วโมง โอ้โหไอชิบหายมึงไม่เปิดสักตัวเลย <laughs> บางคนถึงมาบ่นไงบอกว่าเนี่ยโดนชนจนรถเป็นรอยแล้วอะทำไมกล้องไม่เปิด ผมไม่แปลกใจเลยเว้ย มันตามราคาแหละทุกคน โอเคครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าในไลฟ์หน้า ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่งุนหงิดกันไปก่อนนะฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ